ตำนานปืนพกยุโรป CC75 พื้นฐานแห่งความแม่นยำ CC75 ถือเป็นหนึ่งในปืนพกที่มีชื่อเสียงที่สุด จากยุโรปถูกออกแบบในช่วงปลายทศวรรษ 1960 ที่โรงงาน SIG Sauer ในเมืองโบรโนประเทศเช็กจุดเด่นสำคัญคือเฟรมโลหะ และการจัดวางกลไกแบบ Double Single Action ที่ให้การบังคับยิงที่นุ่มนวลและแม่นยำความ balance ของตัวปืน และตัวลำกล้องที่ยาวกว่าเมื่อเทียบกับขนาดลำตัวทำให้ CC75 ถูกยกย่องในหมู่นักแม่นปืน และหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายทั่วโลก การออกแบบและคุณสมบัติสำคัญ CC75 มีลักษณะเฉพาะที่แยกตัวออกจากปืนพกแบบอื่น ๆ ได้แก่รางล็อกในเฟรม LUG in FRAME ที่ช่วยให้การล็อกแน่นและลดแรงถอยปลายเมื่อยิงระบบรังเพลิงแบบ Browning Short Recoil ที่เชื่อถือได้ และการจัดวาง receiver ต่ำที่ลดแรงงัดเมื่อเกิดการยิงต่อเนื่องรูปทรงด้ามจับได้รับการออกแบบ ให้เข้ากับมือส่วนใหญ่ และสามารถปรับแต่งชิ้นส่วน เช่นกริปปลดคันโยกและลำกล้องได้ตามต้องการ เวอร์ชันที่หน่วยงานเลือกใช้ ตระกูล CC75 พัฒนาออกมาเป็นรุ่นย่อยมากมายทั้งรุ่น Compact Tactical และรุ่นที่เสริมเกราะป้องกันกระสุนหลากชนิด สามารถใช้งานได้ตามข้อกำหนดหน่วยตำรวจ และหน่วยพิเศษมักเลือกใช้รุ่นที่ผ่านการปรับแต่งเพื่อเพิ่มความทนทานและความแม่นยำ เช่นการติดตั้งกลไกล็อกที่ทนทานขึ้นการเสริมระบบนิรภัย และการติดตั้งรางอุปกรณ์สำหรับไฟฉายหรือเลเซอร์ทำให้ CC75 ยังคงเป็นทางเลือกที่คุ้มค่าสำหรับภารกิจหลากรูปแบบ HS 2000 ชื่อใหม่สายพันธุ์ร่วมสมัย HS 2000 เป็นปืนพกที่พัฒนาโดยบริษัท HS Product จากโครเอเชียปรากฏชื่อในตลาด ในช่วงทศวรรษ 1990 จุดเด่นของ HS 2000 คือโครงสร้างโพลิเมอร์ที่เบากริบออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ และระบบความปลอดภัยที่หลากหลายทำให้เป็นปืนพกที่เหมาะกับการใช้งานของตำรวจในเมือง และหน่วยงานที่ต้องการปืนพกน้ำหนักเบาแต่ยังคงความทนทานสูง ความแตกต่างและความคล้ายคลึงระหว่าง CC75 กับ HS 2000 แม้ทั้งสองรุ่นจะมีต้นกำเนิดจากยุโรป และได้รับความนิยมในงานบังคับใช้กฎหมาย แต่ CC75 มักเป็นปืนพกโครงสร้างโลหะแบบดั้งเดิม ที่เน้นความมั่นคงของเฟรมขณะที่ HS 2000 เน้นโครงสร้างโพลิเมอร์เพื่อลดน้ำหนัก และเพิ่มความคล่องตัวในการพกพาในด้านการใช้งานจริงหน่วยงานมักคำนึงถึงภารกิจเป็นหลัก หากต้องการความแม่นยำระยะกลางถึงไกล และทนต่อการใช้งานหนัก CC75 อาจมีข้อได้เปรียบแต่เมื่อต้องการพกพาเป็นประจำน้ำหนักเบาและการดูแลรักษาง่ายของ HS 2000 กลับเป็นตัวเลือกที่โดดเด่น การใช้งานโดยตำรวจและหน่วยพิเศษ ปืนทั้งสองชนิดถูกนำไปใช้งานโดยตำรวจหน่วยSWATและหน่วยพิเศษทั่วโลกด้วยเหตุผล ด้านความทนทานความแม่นยำ และการบำรุงรักษาที่ไม่ยุ่งยากหน่วยงานที่ต้องการปฏิบัติการกลางเมือง จะให้ความสำคัญกับความคล่องตัวและความปลอดภัยของผู้ใช้งานขณะที่หน่วยที่ปฏิบัติการภาคสนามอาจชอบปืนที่มีความสามารถในการใช้งานต่อเนื่อง และทนต่อสภาพแวดล้อมรุนแรง การบำรุงรักษาและการฝึกใช้งาน การดูแลรักษาเป็นหัวใจของความพร้อมใช้งานสำหรับปืนบริการทั้ง CC 75 และ HS 2000 ต้องการการตรวจเช็คชิ้นส่วนสวมใส่การทำความสะอาดลำกล้อง และการฝึกฝนทักษะการยิงอย่างสม่ำเสมอหน่วยงานมักจัดตารางซ้อม และทดสอบเพื่อให้มั่นใจว่าปืนทำงานได้ภายใต้ความ